และถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆเข้าอ่ะ ถ้ามีริ้วรอยถาวรทำอะไรที่เจ็บน้อยสุดและเสี่ยงผิดพลาดน้อยสุด แต่เห็นผลลัพธ์พอจะมีไหมอ่ะ มาคุยเรื่องของริ้วรอยกันก่อนนะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าริ้วรอยอ่ะเราจะแบ่งเป็น 2 ประเภท 1 คือ Dynamic Line 2 คือ Static Line Dynamic Line คือริ้วรอยชั่วคราว เป็นรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้า อย่างเช่นเวลาเราเลิกหน้าผากแล้วเห็นเส้นชัดขึ้น หรือเวลาเราขมวดคิ้วแล้วเห็นเป็นร่อง 11 อันนี้คือ Dynamic Line หรือว่าริ้วรอยชั่วคราว ส่วนริ้วรอยถาวรหรือ Static Line เนี่ยเป็นรอยที่หน้านิ่งๆก็เห็นเส้นแล้ว อย่างเช่นถ้าคนอายุเยอะๆที่ไม่ได้ทำอะไรมาก่อนอ่ะเขาอาจจะมีร่อง 11 ตรงนี้เคยเห็นไหม หรือว่าเส้นขวางบริเวณหน้าผากหรือว่าเส้นตีนกา คือหน้านิ่งๆก็เห็นเป็นร่องแล้ว และถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆเข้าอ่ะ ร่องเนี้ยจะลึกมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้รู้จักเรื่องริ้วรอยกันก่อน ทีนี้ทำอะไรเพื่อจะแก้ไขริ้วรอยได้ ริ้วรอยมันเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ ดังนั้นตัวแก้ไขเนี่ยเราก็ต้องใช้การฉีดโบเพื่อไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อ ซึ่งโบเนี่ยจะแก้ไขริ้วรอยชั่วคราวหรือว่า Dynamic Line เคลียร์เนาะแต่ว่า static line เนี่ยโบเขาจะไม่ได้แก้ไขโดยตรง แต่จะเป็นการแก้ไขทางอ้อม คือยังไง คือถ้าเราฉีดโบต่อเนื่องเป็นประจำทุก 4-6 เดือนเนี่ย มันก็จะเป็นการบล็อกกล้ามเนื้อบริเวณนั้นแบบอยู่ตลอด ทำให้ผิวเราเนี่ยก็มีโอกาส มีเวลาในการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาเพื่อเติมเต็มร่องต่างๆได้ แต่ก็ต้องใช้เวลา ดังนั้นการฉีดโบจะแก้ไขริ้วรอยชั่วคราว แต่ไม่ได้แก้ไขริ้วรอยถาวรได้โดยตรง ส่วนถ้าใครกังวลรอยถาวรมากๆ อยากแบบทำแล้วให้มันดีขึ้นเร็วๆ เราอาจจะไปเลือกการฉีดกลุ่มที่มันเติมเต็มได้ทันที อย่างเช่นฟิลเลอร์ หรือว่าเลือกการฉีดกลุ่มที่มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ ซึ่งปัจจุบันก็มีหลากหลายมากๆเลย สามารถสอบถามคุณหมอแต่ละคลินิกได้เลยว่ามีตัวไหนบ้าง ทีนี้เรื่องของความเจ็บอะความเจ็บแต่ละคนจะรู้สึกไม่เท่ากันนะ ถ้าเกิดว่าจะมาสายฉีดแล้วเรากลัวเจ็บ เราสามารถเลือกการทายาชาก่อนได้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง การทายาชาเนี่ยจะช่วยลดความเจ็บเวลาที่เข็มจิ้มผ่านผิว เราก็จะไม่รู้สึกแล้ว ว่าเวลาดันยาความแสบของยาเนี่ยก็อาจจะยังรู้สึกอยู่ เรื่องของความเสี่ยงผิดพลาดน้อยสุดเนี่ยอังว่าอยู่ที่การเลือกคุณหมอที่ฉีดให้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหมอที่มีประสบการณ์มีความรู้อย่างเงี้ย ความเสี่ยงน้อยมากๆ หรือว่าแทบไม่มีเลยค่ะ